ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้เนี่ยจะมาพูดถึงพศ ไพรวัลย์ก็คือท่านพระอาจารย์มหาไพรวัลย์ หลังจากที่พศสมปองก็คือท่านพระอาจารย์มหาสมปองนี่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะทัวร์จากทั่วทุกสารทิศด้วยข้อหา ร้องไห้ออกสื่อ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เท่านั้นแหละตัวจากทั่วทุกสารทิศเนี่ย ลงแก่กระจายผ่านไปไม่ทันไร นะพศไพรวัลย์ก็มีโอกาสได้ต้อนรับคณะทัวร์ที่เข้ามาเหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่ดังเท่าทัวร์ของพศสมปองแต่ว่าหนักกว่าทัวร์ของพศสมปองเพราะเขามองว่า เพจของท่านพระอาจารย์ไพรวัลย์เนี่ย เป็นเพจซ่องสุมชี้นำพวกหมิ่นสถาบัน คุณไม่ได้หูฝาด เป็นเพจซ่องสุม ชี้นำพวกหมิ่นสถาบัน เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นจากวันนี้ที่พศ ไพรวัลย์ท่านได้โพสต์ ความระลึกลึกถึงเกี่ยวกับรเก้า โพสต์ขึ้นมาไม่ทันไรก็มี ก็มีโอกาสได้ต้อนรับคณะบุคคลเข้ามาถามไถ่กันอย่าง มากหน้าหลายตา แม้แต่กระทั่ง ลุงเจียม หรือที่เขาเรียกกันว่าสมเด็จเจียมก็เข้ามาเที่ยวชมที่เพจของแกแล้วก็กลายเป็นว่าเขามองว่าเพจของแกนี่ เป็น ที่ซ่องสุม ชี้นำพวกหมิ่นสถาบัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แกโพสต์อะไรขึ้นมาแล้วก็มีใครมาเม้นมาอะไร ที่ มันดลใจให้เขามองว่าแกเนี่ย ซ่องสุมพวกหมิ่นสถาบันบ้างไป เมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยหน้าเพจของท่านพระอาจารย์ไพรวัลย์ท่านได้โพสต์รูปตัวท่าน ครองจีวรด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ยืนสงบนิ่ง ด้วยอาการสำรวม ไม่มีหัวเราะ <laughs> พร้อมกับสายตา ที่มือมองขึ้นไป มองดูรูปภาพรอเก้า มือมองขึ้นไป มองรูปภาพรอเก้าพร้อมกับโพสต์ข้อความมาว่าสับพัง สับพัง คำแรกนี่ก็เป็นลางแล้ว ก็สับพังไงจุบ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 เพ่ง รัดถัง รัดถังไม่ใช่รถถัง สัพพังรัตถังสุขขังโหติราชาเจโหติธัมมิโกแปลออกมาว่าเมื่อพระราชาทรงเสวยพระอาหารเจ กูจะโดนไหมเนี่ย อย่าลืมไปเยี่ยมเขานะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง หนังสือพระราชอารมณ์ขันเนี่ยผมซื้อมาอ่าน เมื่อพระราชาเป็นผู้ทรงธรรมราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุขแล้วแกก็ติดแฮชแท็กบอกว่าด้วยระลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ด้วยระลึกถึงพระกรุณาธิคุณพอโพสต์ขึ้นมาไม่ทันไรสมเด็จเจียม หรือว่าลุงเจียมแกก็มาตอบเม้น ถามว่า ด้วยระลึกถึงพระคุณด้วยระลึกถึงพระกรุณาธิคุณเนี่ยปัญหาคือระลึกถึงอะไร ระลึกถึงอะไร แล้วอย่างอื่นเนี่ย ระลึกถึงได้ไหม กวนตีนไหมคุณว่า นะฮะ แล้วทีนี้ก็มีคอมเมนต์มากมายก่ายกองเดี๋ยวผมลองคัดเลือกมาดูว่ามีอะไรมั่งไป ผมขอเลือกมาเม้นเดียวเลยนะคุณซึ่งพี่คนนี้เนี่ยไม่รู้แกเดือดมาจากไหนแกเข้ามาเม้นถามเลยบอกว่าขอถามคุณไพรวัลย์กลับบ้างว่าหนึ่ง ราชาเป็นผู้ทรงธรรมตรงไหน ตรงไหน นี่พี่เขาถามนะ ชั่วโมงนี้เนี่ย พูดตรงๆกูไม่เกี่ยว กูนี่ปางห้ามญาติอย่างเดียว ที่มีส่วนเซ็นรับรองรัฐประหาร สิบเอ็ด ครั้งและหลุดพ้นจากการสอบสวนคดีการตายของรอแปด อันนี้กูก็ไม่เกี่ยวอีก สอง ราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุขตรงไหน ตรงไหนอีกแล้ว คนเห็นต่างถูกฆ่าถูกจองจำจากหนึ่งหนึ่งสองมากมายโดนกินรวบทรัพยากรและทางเศรษฐกิจมากมายกับสำนักงานทรัพย์สินกษัตริย์ เอส ซี จี เอส ซี บี คนไทยถูกกดขี่แค่คุณเนี่ยใช้ชื่อเสียงของคุณมีส่วนในการอวยเจ้าความดีด้านเดียวในขณะที่มีผู้เห็นต่างถูกจำคุกหนึ่งหนึ่งสอง ปล เราเห็นต่างไม่ได้คุกคามคุณไม่ได้เอาปืนไปจี้หัวล้าน ไม่ได้เอาปืนไปจี้หัวล้านคุณโอเคแฟร์แฟร์กูว่าไม่แฟร์แล้วล่ะ ส่วนกลุ่มบุคคลหรือว่าเพจที่เขามองว่าเพจของท่านพศไพวันเนี่ยเป็นแหล่งมั่วสุมชี้นำคนหมิ่นสถาบันก็จากโพสต์นี้เลยคุณ จากโพสต์นี้เลยโดยเขาก็ไปเอา เม้น ของคนที่เม้นใต้โพสต์ของ ท่านพศไพวันเนี่ย เอามา แล้วก็กล่าวหาว่านี่แหละคือพวกหมิ่นสถาบันนำโดย สมเด็จเจียม ซุปตาอันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วย พี่คนนี้ที่แกโพสต์ถามพศไพวันว่า อันนี้ขอถามเป็นปริศนาธรรมเลยครับอันนี้คือถามพศไพวันนะ การที่เราวิจารณ์ได้มันเป็นสิทธิชอบธรรมของมนุษย์หรือเปล่าครับ ทุกคนต่างก็มีความคิดเห็นต่างกันเราก็แค่แสดงมันออกมา มันต้องมีบ้างที่ชอบและไม่ชอบแต่ไม่ควรเห็นว่าการเห็นต่างเท่ากับเลวร้ายไหมนี่เขามองว่า ข้อความนี้คือหมิ่นสถาบัน แล้วก็อีกข้อความของพี่คนนี้เนี่ย ที่แกเม้นบอกว่า สถาบันอยู่คู่คนไทยเห็นด้วยแต่ต้องอยู่แบบสง่างามใต้รัฐธรรมนูญไม่แทรกแซงการเมืองวิจารณ์ได้ตรวจสอบได้แล้วก็แฮชแท็กโนหนึ่งหนึ่งสองนี่ เขาก็มองว่าหมิ่นสถาบันอีกแล้วก็ เม้นนี้เนี่ย ที่พี่แกเม้นบอกว่า ผู้ทรงธรรม จุดๆๆอะไรอยู่ประชาชนจะตุยเย่กันหมดแล้ว อะไรวะตุยเย่ ประชาชนจะตุยเย่กันหมดแล้วเห็นไหมล่ะ พอพูดคำว่าตุยเย่ เขาก็เลยมองว่าข้อความนี้หมิ่นสถาบันแล้วเขาก็ได้ โพสต์ในเพจเขาบอกว่าสั่งปิดเพจเถอะ หมายถึงสั่งปิดเพจพศไพวันนะ สั่งปิดเพจเถอะ ซ่องสุมและชี้นำพวกหมิ่นสถาบันไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเลย หาว่าพวกที่ไปเม้นใต้ โพสต์ของพศไพวันเนี่ยไม่มีประโยชน์ต่อสังคม ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูและทำการปิดเพื่อไม่ให้เป็นจุดรวมพลหมิ่นสถาบันเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งในเพจพระ เป็นเพจพระเป็นเจ้า มาโพสต์แบบนี้แล้วมีคนมาเม้นอย่างนี้นี่ไม่ดูไม่เหมาะไม่สมควร แล้วก็แฮชแท็กหลักฐานเต็มเพจแฮชแท็กซ่องสุมพวกล้มเจ้าแฮชแท็กห้าปีที่แล้วคุณทำอะไรอยู่ตกงานอยู่ โอ้ลืมไปไม่ได้ถามกูไอ้เหี้ย เลิฟเลิฟเลย ห้าปีที่แล้วทำอะไรอยู่ แล้วแกก็ได้ ต่อท้ายบอกว่า ละทิ้งไม่ได้ ก็ไม่สมควรเป็นพระใส่ผ้าเหลืองเพื่อพรางร่างเปรต ใส่ผ้าเหลืองเพื่อพรางร่างเปรตหาว่าพศไพวันเนี่ยใส่ผ้าเหลืองเพื่อพรางร่างเปรต ส่วนท่านไพรวัลย์เนี่ยหลังจากโพสต์โพสต์นี้ลงไปแล้วมีคนเข้ามาดูเกือบสองแสนคุณ เกือบสองแสนเลยนะแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นแกก็เลยได้ โพสต์อธิบายความในใจของแกบอกว่า อาตมาเคยพูดไปอย่างชัดเจนในไลฟ์สดแล้วนะ ว่าอาตมาเนี่ยต้องการเห็นสถาบันดำรงอยู่และสง่างามคู่ระบอบประชาธิปไตย โพสต์นี้เนี่ยอาตมาอยากโพสต์จึงโพสต์เองไม่มีใครเอาปืนมาจ่อหัวให้อาตมาโพสต์ หลวงพี่ตกไปคำหนึ่งคือคำว่าล้าน <laughs> อันนี้คือกูไม่ได้พูดเองก็เม้นก่อนหน้านี้ไงที่บอกว่า เอาปืนมาจ่อหัวล้าน ไม่ใช่ว่าจะอยู่เป็นหรืออยู่ไม่เป็น นะ หมายความว่าไม่ใช่ตัวแกเนี่ยที่โพสต์ออกมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องการจะอยู่เป็นหรืออยู่ไม่เป็น นะ อาตมาเนี่ยเคารพใครหลายคนที่มองเรื่องสถาบันต่างจากอาตมาและอาตมาก็ไม่คิดก้าวก่ายที่จะเข้าไปด่าทอหรือลดทอนคุณค่าความเห็นของคนเหล่านั้น ความใจกว้างสำคัญต่อการอยู่ร่วมกันนะ และเราควรเคารพทัศนะของผู้อื่นสังคมนี้เนี่ยควรมีมากกว่าการต้องเลือกระหว่างการเป็นสามกีบหรือสลิม นี่คือความในใจของแกแกบอกว่าสังคมนี้เนี่ยควรมีมากกว่าการต้องเลือกระหว่างการเป็นสามกีบหรือการเป็นสลิม มันมี เลือกมากกว่านั้น ไม่ใช่ว่าจะมีช้อยให้เลือกแค่พวกสามกีบแล้วก็พวกสลิม มันยังมีกลุ่มบุคคลที่เขา เรียกตัวเองว่าสว่าง อยู่อีกโดยเฉพาะสิบห้าค่ำสว่างแน่นอน เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ